สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอน เออพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปดาวแบบนี้นะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ตัดริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ความยาว สี่สิบแปด นิ้วนะคะ มาหนึ่งเส้นนะ แล้วก็เอาเหรียญมานะคะ พับ ลงแบบนี้นะ ทะแยงมุมหน่อยๆ แล้วก็พับมาแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ทะแยงมุมไม่พับตรงๆนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ นะคะ แล้วก็พับลงจากตรงนี้มาลงมุมนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านอีกนะคะ นี่นะคะ จากพับตรงนี้ลงมุมนี้นะคะ เห็นไหม อ่า ก็จะได้ห้ามุมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ แล้วก็พลิกกลับไปอีกนะคะ ทีนี้มันก็จะเหลืออยู่ จากมุมนี้ลงมุมนี้นะ อ่า ทีนี้ก็พับอีกรอบหนึ่งค่ะ วนอีกรอบหนึ่งเลย เนี่ย จากตรงนี้ลงตรงนี้นะ พลิกกลับไป จากตรงนี้ลงตรงนี้ หมุนเอาก็ได้ค่ะ หมุนก็จะง่ายกว่าเนาะ เพราะมันเรานำไป เอ่อ เรานำไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ รอบแรก แบบนี้นะคะ ได้แล้วนะ สองรอบ ห้ารอบนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการพับมุมนะ มุมแรกก่อน หมุนไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงแบบนี้ เห็นไหม แหลมๆแบบนี้นะ อ่า ทำให้ครบทั้งห้ามุมเลย โดยที่เราจะข้าม มุมหนึ่งมานะคะ นำมาทำมุมนี้ ข้ามมุมหนึ่งมานะ อ่า แบบนี้นะคะ พับอีก โดยข้ามมุมหนึ่งมา มุมตรงนี้มานะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ครบทั้งห้ามุมแล้วนะ แบบนี้นะคะ เราจะทำอีกรอบนึงเนาะ ให้เป็นสองรอบ ข้ามมามุมหนึ่งเหมือนกันกับรอบแรกเลย ข้ามมามุมหนึ่ง ดึงให้ตึงๆในทุกรอบเลยนะคะ ข้ามมามุมหนึ่ง นี่นะคะ เราจะดูว่ามันครบสองรอบได้ไง มันจะมีสองเส้นนะ มันจะไม่ทับกัน เห็นไหมอ่า ปิดรอย ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะหงายขึ้นนะคะ นี่นะคะ ดาวของเรานะคะ ทีนี้ เราจะทำการหมุน เราจะทำการทำอย่างนี้เนาะ แล้วก็หมุนไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นกลวยก่อน อ่า แบบนี้นะ เห็นไหม แล้วก็คล้องไป อ่า อย่างนี้นะคะ เส้นแรกก็ข้ามมามุมหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้มันเป็นกลวยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ครอบลงไปตรงมุมนี้ ครอบลงไปตรงมุมนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะดันตรงกลางนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ ดึงขึ้นมา นิดนึง ดึงขึ้นมาให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ ให้มันเป็นตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ไป ทำกลวย แบบนี้นะ แล้วก็ครอบไปเลย ค่ะ ข้ามมามุมหนึ่ง ไม่ต้องสนใจนะ มันยับก็ไม่ต้องสนใจนะ รอบแรกมันจะเป็นแบบนี้แหละ ทำกลวย คล้องลงไป ข้ามมามุมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำกลวยเหมือนเดิม ครอบลงไป ข้ามมามุมหนึ่ง ทำกลวยนะคะ แล้วก็ครอบลงไป ทำจนริบบิ้นเราหมดเลยนะ มันก็จะได้แข็งแรงด้วย ดึงตึงๆในทุกๆรอบเลยนะคะ ดาวอ่ะใช้ริบบิ้นเลเซอร์ทำอาจจะสวยนะคะ ที่เป็นระยิบระยับนะ ถ้าเราไม่มีก็ใช้ริบบิ้นธรรมดาก็ได้ค่ะ อ่าเนี่ยจะหมดริบบิ้นแล้วได้แบบนี้นะคะ หลังก็จะตุงๆขึ้นแบบนี้นะ เห็นไหม ถ้าเราเกี่ยวไปไม่ถึงด้านนี้นะคะ เราก็ จะสอดเก็บด้านนี้เลยนะคะ เป็นอย่างนี้เนาะ เราถอยกลับมาก่อน แล้วก็ตัดริบบิ้นออกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะสอดเข้าตรงนี้ อย่างนี้นะคะ สอดเก็บใต้มันเลย แบบนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ ดาวนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ หลังก็จะตรงๆขึ้น แข็งแรง น่ารักนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ถ้าใครทำไม่ทันก็กดสต็อปได้นะ สวัสดีค่ะ